มาอีกแล้วกับเดือนพฤศจิกายนนะครับ กับการแนะนำอุปกรณ์เสริมเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ออกมาใหม่ๆ หรือที่น่าสนใจมาอัปเดตไปพร้อมๆกันเลย มากันที่ชิ้นแรกกันก่อนนะครับ กับ Nextorage SSD ที่ทำมารองรับกับการทำงานบนเครื่อง PS5 ได้อย่างดีเลยทีเดียว เพราะเป็นแบรนด์ที่ Sony ได้เข้าไปร่วมลงทุนด้วยอยู่นั่นเอง มีด้วยกัน 2 ขนาดความจุนะครับ ก็คือ1 TB และก็2 TB ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 33,000 เยน คิดเป็นเงินไทยแล้วก็ตกอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท ราคานี้มาพร้อมกับตัว heatsink ด้วยนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแรงไปนิดนะครับ มากันที่ชิ้นต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวกระจกนะครับ ที่ป้องกันฝุ่นที่จะตกหล่นลงมาใส่เจ้าตัวเครื่อง PS5 สำหรับคนที่ชอบวางเครื่องแนวตั้งนะครับ แถมยังเป็นที่วางจอยก็ได้ จินตนาการและความคิดของมนุษย์นี้ไม่สิ้นสุดจริงๆ ราคานั้นก็ตกอยู่ที่ประมาณ 4,000 เยน เมื่อคิดเป็นเงินไทยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาท มากันที่ชิ้นต่อไปกับสาย FPS ที่อยากหาจอยคู่ใจที่ใช้งานได้ถนัดมือ และช่วยให้การเล็งศัตรูนั้นได้ง่ายขึ้นกับ HEX GAMING ที่ทำให้จอยธรรมดา ไม่ว่า DualSense หรือ Xbox Controller มีปุ่มกดพิเศษขึ้นมา และเลือกปรับแต่งได้ตามความถนัดของผู้เล่น ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ 209 เหรียญ US ดอลลาร์ เมื่อคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท กับ DualSense สีขาว ส่วนทาง Xbox Controller นั้น ราคาจะถูกลงมาหน่อย ก็คืออยู่ที่ 169 เหรียญ ก็อยู่ที่ประมาณ 5,600 บาท กับสีดำ เรียกว่าราคาสูงเอาเรื่องเลยทีเดียว คงต้องเป็นคนใจรักและชอบเกมด้านนี้จริงๆ และมากันที่ชิ้นสุดท้ายสำหรับสายพกพาที่ชอบเอาเครื่อง PS5 ไปเล่นนอกสถานที่ ผมเชื่อว่าต้องชอบมากแน่นอน ที่ว่ากันว่าเครื่อง PS5 นั้นก็หนักพอควรแล้ว มีเจ้านี่เสริมไปก็จะหนักขึ้นมาอีกแน่นอน แต่มันก็ทำให้เกมเมอร์นั้น จะได้เล่นเกมกับเครื่อง PS5 ได้ทุกสถานที่กับความคมชัดระดับ 4K แถมมีลำโพงอยู่ในตัวด้วยนะครับ การติดตั้งนั้นก็ติดตั้งเข้ากับตัวเครื่องได้อย่างแน่นหนาเลยทีเดียว เพราะมันแทนตัวฝาครอบตัวเดิมเลย กับราคาประมาณ 300 เหรียญ US ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนิดๆ สินค้าตัวนี้ผมก็ไปเจอมานะครับ ที่ร้านแถวมาบุญครอง เมื่อช่วง 2-3 วันก่อนที่ลงไปทำข่าว ราคาก็พอๆกันเลย และนี่ก็เป็นข้อมูลอุปกรณ์เสริมที่ aconztv นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับ